สวัสดีครับ ผมลูกพี่เมฆครับ
สวัสดีค่ะ ยูกิเด็กยูค่ะ และนี่คือรายการ Pro League Talk รายการที่จะทำให้คุณรู้ลึก
รู้จริงและทันเหตุการณ์
ในทุกเรื่องค่ะที่เกี่ยวกับ Free Fire Pro League Season 6 Presented by dtac
สวัสดีพี่ยุกิด้วยแล้วก็สวัสดีน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผ่านกันมาแล้วราวๆ3 สัปดาห์ก่อนจะ
อืม
mid season เพราะว่าเหลือเกมการแข่งขันอีก1วันเท่านั้น เราจะทราบแล้วว่า 12 ทีมมีทีมไหนกันบ้างที่จะเข้าสู่การแข่งขัน mid season หรือว่ากลางซีซั่นของเรานั่นเอง
มาสรุปรูปยอดกันสักนิดนึงกันดีกว่าค่ะว่าฟอร์มในอาทิตย์ที่
ครับผม
3 เนี่ยมีใครทำอะไรที่ดูแล้วน่าจับตามองกันบ้าง ตารางคะแนน 20 อันดับค่ะ คุณจะเห็นได้เลยว่า KOG ค่ะกับ Attack All Round นี่โอ้โห อยู่หัวตารางไม่พอ หัวใจมันบีบเหลือเกินเพราะห่างกันแค่ 3 แต้มค่ะคุณ
KOG เนี่ยเป็นหนึ่งทีมที่ผลงานอาจจะไม่ได้พุ่งกระฉูดในสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อืม อือฮึ
แต่ว่ามาตรฐานในการเก็บคะแนนเขาจะอยู่ในระดับ 40 50 40 50 แบบนี้มาเรื่อยๆ
อา
แต่ว่าตอนนี้ขยับทางด้านของคะแนนขึ้นมาอยู่ในโซนอันดับ
อืม
1 277 คะแนนกับ 3 Booyah เช่นเดียวกับ Attack All Round นะ 3 Booyah เช่นเดียวกันแต่มี 272 คะแนนทำไม Attack All Round ถึงตามไม่ทันณตอนแรกเนี่ย
อืม
Attack All Round ดูได้เปรียบมากๆนะครับกับการที่จะต้องเก็บคะแนนตามหลัง KOG 4 เกม
ค่ะ
แล้วก็คะแนนห่างกันราวๆแค่
อืม
20 กว่าๆเท่านั้น แต่
ใช
ประเด็น่สำคัญคือไปทำแต้มตกด้วยมือตัวเอง เพราะว่า
<chuckles>
ในวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์ Attack All Round ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก จบอันดับเนี่ยในการแข่งขันค่อนข้างที่จะเร็วทุกเกมเลยนะครับ
อืม เร็ว
สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยพวกเขาเป็น Team of the Day ถึง 2 วัน แต่ว่ามาอีกสัปดาห์หนึ่งเริ่มแผ่วแผ่วไปเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าอันดับ 1 ถึงอันดับ 8 ณตอนนี้นะครับมันเร่งตามกันมาแบบติดๆแล้วก็แผ่วกันแทบไม่ได้พลาดกันเพียงแค่แบบ 5 คะแนน
อืม
10 คะแนนมีสิทธิ์โดนแซงทันทีซึ่งตรงนี้แห่ละคือความเมามันของซีซั่นนี้ครับ
ใช งั้นเราขอทดกันไว้ก่อนนะทุกคนสำหรับ 2 ทีมนี้
อืม
มาต่อที่ทีมนี้กันดีกว่าค่ะ 1 ทีมที่ยูกิเอาใจช่วยมากๆเลย Blue Wave FC คือต้องบอกว่าเขาไม่ท้ออะทุกคนแล้วเขาก็ปรับแผนเอยพยายามเอยอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ค่ะได้คิวเยอะมากๆในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้มี 239 คะแนนในตารางคะแนนนะครับพี่ยู
ใช้ได้เลย
เยอะมากๆเลยเพราะว่ายังเหลืออีก 4 เกมในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เขาตามอันดับ
ค่ะ
1 อยู่ราวๆ 37-38 คะแนน
อะฮะ
มีสิทธิ์สูงมากที่ Free Fire Blue Wave ชลบุรีจะขึ้นไปแตะอยู่อันดับ 1
โอ
เพราะว่าเขาเคยทำได้มากสุดคือ 70 กว่าคะแนนในการที่เป็น
้
Team of the Day นะครับ มันมีทีมอย่าง Magic Esport ที่กำลังตามไล่อันดับ
อา
1 อยู่เช่นเดียวกันมี
ใช
Blue Wave ชลบุรี
่
มี E Arena มี CGGG
อืม
มีเอเดนมี
อืม
Just Academy มี
อืม
Delta X มี
อืม
Peacock Club มี CCG Mindset Minimal Dream Boo ทีมที่จะทำผลงานได้
ไม่เหลือน้อย
พุ่งกระฉูดที่สุดในวันสุดท้ายของการแข่งขันก่อนจะ mid season เนี่ยอาจจะมีเพียง 50 คะแนน ผมบอกเลยหลังจากที่เราดูกันมาผ่านมาวันอาทิตย์เนี่ยมันไม่ใช่ทีมใหญ่เสมอไปที่จะคว้า 50 คะแนนได้ ทีมอย่าง Delta X คว้า
ใช่ๆ
Team of the Day มาแล้ว เอเดนเนี่ยคะแนนอยู่ในระดับมาตรฐาน
อืม
1 2 3 กับการแข่งขันแต่ละวันตลอด Just Academy เริ่มกลับมา
พอดี ค่ะ
fight ดี Purple Mood
อืม
ถ้าวันไหนเขาเดินเกมสะดวกสบาย เขาก็เป็นอีกหนึ่งทีม
ทำได้
ที่สามารถทำได้ ถ้าเอาแบบชัวร์ๆต้องมี 35-40 แต้มขึ้นไปในสัปดาห์หน้า
อืม
4 เกมที่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ง่ายสำหรับทุกทีมเลย ทีมที่จะลุ้นตารางคะแนนที่เป็นอันดับ 1
ต้องลุ้นกันต่อไปอย่างที่บอกกันไปค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งทีมนะที่โอกาสลุ้นเนี่ยก็คืออาจจะแบบน้อยนิดหนึ่งแต่ว่ายังมีลุ้นในรอบของ Play-in และ Grand Final แน่นอนนะคะ Gold City นั่นเองในช่วงสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าจบค่อนข้างเร็วแต่ว่าสัปดาห์ที่3เนี่ยก็เริ่มตั้งตัวได้ปรับตัวได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือฟอร์มของแบงค์แบงค์แล้วก็ต้นโอ๊คก็คือเข้าที่มากๆแล้ว
2 สัปดาห์แรกเป็นทีมที่ไม่ค่อยสู้ทีมอื่น พอเริ่มปรับแล้วก็เริ่มเปลี่ยน mindset ของทีมตัวเองเนี่ย เริ่มเป็นฝ่ายที่ไปไล่ตีเขาแล้ว
อืม
เราจะเห็นว่าสัปดาห์ล่าสุดที่
อืม
Go City ลงทำการแข่งขันเนี่ย เปลี่ยน mindset จากการที่โดนคนอื่นมาไล่ตีไล่โถมเป็นไปไล่ยิงเขาแทน พอยิงแล้วมันได้ใจมันมา
อืม
มันก็ตีเรื่อยๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเก็บไปถึง
อืม
2 Booyah นะ ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ทีมที่มี Booyah 2 Booyah เนี่ย เอามี FW มี Delta X มี
อา
Go City ก็ยังตัดชื่อเขาออกจากการลุ้นไม่ได้
อา
มาตรฐานของทีมบนถ้าล่วงเมื่อไหร่ ทีมเหล่านี้ก็พร้อมที่จะแซงขึ้นมาเหมือนกัน
อือฮึ
ส่วน ผลงานส่วนตัวระหว่างต้นโอ๊กแล้วก็แบงค์แบงค์เนี่ย ต้นโอ๊กเนี่ยประสบการณ์เขาเยอะอยู่แล้ว ประสบการณ์ที่มีก็การเข้าหาจุดการ fight ให้มันดีขึ้น ส่วนแบงค์แบงค์อาจจะมีประสบการณ์บ้าง แต่ว่าก็ถือว่าน้อยนะ ได้โค้ชนะทีเฮดเข้าไปเติมเต็มกับการ
อืม
train ตรงนี้ผมว่าเขาน่าจะเข้ากันได้ดี เพราะว่าจริงๆแบงค์แบงค์ถือเป็นสมาชิกใหม่ของทีมนะครับ
แต่อยู่ดีๆค่ะเมื่อวันล่าสุดก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็มีการเปลี่ยนนะคะผู้เล่นลงคนหนึ่งก็เรียกได้ว่า EVOS ก็เริ่มโชว์บ้างแล้วแหละ
ก็ return จริงๆ เป็นตัวจริงมาตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นอยู่แล้ว ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนถ่ายโมชิเปลี่ยนจากโมชิเป็นอีโวโจนะแทนนะครับ
อืม โมชิ
ซึ่งโจนะเนี่ยทำผลงานวันนั้นเนี่ยผลงานเขาเล่นยากมาก
อา
ด้วยวงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวงที่เข้าสู่บ้านเขาเองอย่าง
อืม
Clock Tower หรือว่าจะไปอยู่ในทะเลทรายตรงบ้าน 6 หลังกลางแผนที่ไม่ค่อยมีพื้นที่ให้เขาได้ฉีกเล่น แล้วก็ใช้ความสามารถที่เขามีมากนัก จึงทำให้ฟอร์มเขายังไม่ค่อยโดดเด่นเหมือนที่น้องๆคาดหวังมาตลอดนะครับ เพราะว่าโจนะเนี่ยจริงๆเป็น1
อา
player ที่ทำผลงานดีมาตลอดตั้งแต่ช่วงซีซั่น1อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะ
อื
อยู่กับทีมอะไรก็ตาม
อย่างที่บอกกันไปวันศุกร์นี้จะเป็นวันสุดท้ายที่จะตัดสินแล้วค่ะว่า 12 ทีมนะคะ ที่จะเข้าแข่งในรอบของ Mid Season เนี่ยจะมีทีมไหนบ้าง
มาดูที่ Magic Esport ยังไงก็เข้าครับ Blue Wave ชลบุรี
ค่ะ
E Arena เข้าอย่างแน่นอนนะครับ CGGG เข้าอย่างแน่นอน
อา
แล้วก็ Eden ผมว่ายังมีสิทธิ์สูงมากเข้าแน่นอน KOG ครับ เข้าชัวร์ครับ Attack All Round Evo Phoenix FW Delta X จะสามารถทำได้ อีกทีมหนึ่งน่าจะเป็น Go City ลุ้นตัวโก่งเลยว่าจะทำได้เหมือนกัน ผมให้ไปทาง CPC ที่อยู่อันดับ 15 นะตอนนี้นะครับ ฟอร์มการเล่นการซ้อมเขาค่อนข้างที่จะมาตรฐาน CPC น่าจะทำได้กับในคะแนนราวๆ170 ถึง 180 ขอเพิ่มสัก 20 คะแนนเขาน่าจะผ่าน
ฟันกันมาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะลูกพี่เมฆเจอมาทั้งหมด 12 ทีมค่ะไว้วันนั้น
ผมให้ผิดไม่เกิน 2 ทีม
เออใช่เราจะให้ผิดไม่เกิน2ทีม
ผมว่าไม่เกิน 2 ทีมที่จะผิดพลาดไปจากตรงนี้นะครับ
แต่ผมก็มั่นใจว่าคุณผิดไม่เกิน2ทีมจริงๆทุกคนเพราะว่ามันก็จะเหลื่อมกันอยู่ประมาณนี้นะพี่เมฆค่อนข้างแม่นค่ะทุกคนค่ะยิ่งถ้าเกิดได้เจิมเกม by เกมนะสุดยอดจริงๆงั้นทุกคนล่ะคะคิดว่า12ทีมนี้มีทีมไหนบ้างคะหรือว่าคุณลุ้นเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษคะที่อยากให้เข้ารอบ Mid Season ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันไปเลยจ้าคะแนนสำหรับรอบ Mid Season นี้เป็นคะแนนพิเศษที่ไม่นับรวมกับรอบ Regular ออนไลน์ปกติที่เราเก็บคะแนนกันทั้งหมด 20 วันนะคะ ดูเป็นน้ำจิ้มนะจ๊ะ ก่อนไปรับความมันแบบเต็มที่ในรอบ Grand Final นั่นเอง จะได้เห็นแล้วค่ะ 12 ทีมสุดมันในรอบ Mid Season เนี่ย เรียกได้ว่าเป็น Pre Grand Final ที่น่าจับตามองมากจะสนุกแค่ไหน ติดตามกันได้ค่ะทุกคนคะ ทั้ง 2 ช่องทางเลย YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ Garena Free Fire Thailand นั่นเองค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพจ Free Fire Esports TH นั่นเองค่ะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันแบบล้วนๆเลยนะคะ ที่น้องๆสามารถตามอัปเดตได้เรียกได้ว่า โอ้โห เรียลไทม์กันสุดๆเลยสำหรับวันนี้ค่ะ Pro League Talk ของเราทั้ง2คนนะคะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป ยูกิเด็กยูค่ะและ
ลูกพี่เมฆครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามนะครั
มาแล้วลูกจ๋า
บ
มาแล้วลูกจ๋า <chuckles>